นี่นะครับผมวิธี ดับถ่านนะครับ <laughs> เห็นปะ เอาไว้ใช้ต่อไปนะครับ อยู่นี้เราต้องประหยัดครับ เพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิด-19 เอาเฮ็ดจังไดต่อมานี่
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งน่ะ
ใหม่ใหม่อะไรนี่ อ่ะมานะครับ นี่เพิ่งทอดปลาเสร็จ เอาน้ำดับเลยมั้ง นะครับใครที่ทานเหลือก็ ดับไว้ ใส่น้ำแล้วน้ำมาเลย
กะละมัง
รอดูนะ
ได้ไงได้หมู
จะดับนะ ดับยังดับยัง โอ้โห น้ำมันกระเด็น นี่แค่นี้นะครับเราก็จะมีถ่านไว้ใช้ต่อไป แต่ว่าต้องเอาถ่านพวกนี้ใส่ที่หลัง ถ่าน ยังเขาเรียกอะไร ใส่ที่หลังถ่านใหม่นะอันนี้เอาเป็นถ่านเก่า พอมันติดเราค่อยใส่ไม่งั้นมันติดยากมันชื้น
ได้นั้นแหละ
มันชื้นเนี่ยครับแล้วก็เก็บไว้ได้ เก็บไว้ใช้ได้ต่อ
ที่ดับถ่าน
นี่โควิด-19 ต้องประหยัดอะไรก็ได้ช่วยกันต้องประหยัด โอเคครับขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับบ้านธินลักณ์นะครับ สวัสดีครับ